สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะได้เวลาของข่าวเที่ยงเศรษฐกิจแล้วนะคะกับดิฉันจินตนาทิพยรัตน์กุลค่ะปีนี้รัฐบาลตั้งเป้าหมายให้เป็นปีแห่งการลงทุนประกอบกับปัจจุบันเศรษฐกิจไทยมีการขยายตัวอย่างมากหลังจากที่รัฐบาลได้มีการเร่งรัดแผนการลงทุนอย่างต่อเนื่องทำให้เริ่มเห็นสัญญาณการขาดแคลนแรงงานมากขึ้นนะคะขณะที่ภาคเอกชนได้แสดงความเป็นห่วงปัญหาที่เกิดขึ้นจึงได้ร่วมกับภาครัฐแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานอย่างเบ็ดเสร็จเพื่อที่จะยกระดับแรงงานไทยรองรับไทยแลนด์ 4.0 ค่ะ นายพจน์ อร่ามวัฒนานนท์รองประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าปัจจุบันเศรษฐกิจไทยมีการขยายตัวอย่างมากจากการที่ภาครัฐออกนโยบายการส่งเสริมการลงทุนจึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ต้องใช้กำลังแรงงานมากขึ้นโดยเฉพาะภาคการก่อสร้างภาคอุตสาหกรรมภาคเกษตรกรรมและเกษตรแปรรูปภาคบริการและท่องเที่ยวส่งผลให้เกิดปัญหาขาดแคลนแรงงานอย่างรุนแรงจนต้องมีการใช้แรงงานต่างชาติจำนวนมากทั้งนี้พบว่ามีประชากรไทยอยู่ในวัยทำงานหรือว่ามีอายุ 15 ปีขึ้นไปจำนวน 55 ล้าน5แสนคนเป็นผู้อยู่ในกำลังแรงงาน 38 ล้าน3แสนคนคิดเป็นร้อยละ 70.42 ของประชากรในวัยทำงานโดยอุตสาหกรรมสำคัญที่ใช้แรงงานมากที่สุดได้แก่ภาคอุตสาหกรรม 11 ล้าน2แสนคนภาคอุตสาหกรรมค้าปลีกค้าส่งและภาคการผลิตใช้แรงงานเท่ากันนะคะคือภาคละ6ล้าน4แสนคนที่พักแรม2ล้าน7แสนคนก่อสร้าง2ล้าน6แสนคนการบริหารราชการ1ล้าน6แสนคนและขนส่งอีก1ล้าน3แสนคน ทางสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยจึงได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการร่วมภาครัฐและภาคเอกชนหรือว่ากรอ.เพื่อทำงานร่วมกับกระทรวงแรงงานในการแก้ไขปัญหาแรงงานของประเทศไทยอย่างบูรณาการพร้อมเสนอการแก้ปัญหาแรงงานของไทย 6 ข้อให้กับรัฐบาลนะคะอย่างเช่นส่งเสริมการพัฒนาเพิ่มประสิทธิภาพแรงงานไทยโดยส่งเสริมให้ผู้ประกอบการทั้งรายเล็กรายใหญ่ใช้เทคโนโลยีหรือว่าเครื่องจักรมาทดแทนกำหนดนโยบายแรงงานทดแทนด้วยการหาแนวทางพัฒนาชนกลุ่มน้อยที่มีอยู่กว่า 1,400,000 คนเข้ามาอยู่ในระบบแรงงานหามาตรการดึงแรงงานอาชีพอิสระอย่างเช่นมอเตอร์ไซค์รับจ้างแรงงานภาคเกษตรกรรมและแรงงานวัยเกษียณเข้าสู่ภาคแรงงานรวมทั้งจัดระเบียบระบบแรงงานต่างด้าวและคุ้มครองแรงงานต่างด้าวด้วยทั้งนี้คาดหวังนะคะว่าข้อเสนอจะแก้ไขปัญหาแรงงานได้อย่างเบ็ดเสร็จและยกระดับแรงงานไทยเพื่อรองรับไทยแลนด์ 4.0 ต่อไป ด้านแนวโน้มเศรษฐกิจไทยภาคธุรกิจการเงินประเมินว่าในช่วงครึ่งปีหลังเศรษฐกิจจะฟื้นตัวดีขึ้นทำให้ประชาชนมีกำลังซื้อเพิ่มขึ้นบริษัทบัตรกรุงไทยหรือว่า KTC จึงได้เตรียมเจาะกลุ่มลูกค้าเพิ่มค่ะโดยนายชัยพลกิติยาวานิชผู้ช่วยประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจบริษัทบัตรเครดิต KTC เปิดเผยว่าจากภาวะเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวขึ้นส่งผลให้ยอดการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิต KTC ในช่วงครึ่งปีแรกขยายตัวร้อยละ 15.4 และคาดว่าในครึ่งปีหลังจะยิ่งมีทิศทางที่ดีขึ้นจากความชัดเจนทางการเมืองการขยายตัวของภาคเอกชนในบางธุรกิจภาคการท่องเที่ยวที่ยังคงขยายตัวได้ดีและการใช้จ่ายภาครัฐที่คาดว่าจะเพิ่มมากขึ้นส่งผลให้ประชาชนมีกำลังซื้อเพิ่มขึ้น KTC จึงเตรียมเจาะกลุ่มลูกค้าเพิ่มใน 3 หมวดได้แก่กลุ่มหนังสือสัตว์เลี้ยงและกลุ่มของเล่นและเกมส์เนื่องจากมีแนวโน้มเติบโตต่อเนื่องสะท้อนได้จากยอดการใช้จ่ายผ่านบัตรใน 3 กลุ่มนี้ช่วงครึ่งปีแรกขยายตัวถึงร้อยละ 15 โดย KTC จะมอบสิทธิพิเศษทั้งส่วนลดของพรีเมียมหรือว่าสามารถใช้คะแนนสะสมแลกส่วนลดเพิ่มเติมตลอดจนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆซึ่งจะทำให้ยอดการใช้จ่ายผ่านบัตรใน 3 กลุ่มดังกล่าวเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 20 และ KTC มีฐานลูกค้าเพิ่มขึ้นจากร้อยละ 12 เป็นร้อยละ 15 ในปีนี้ค่ะ ส่วนด้านการลงทุนในตลาดหุ้นบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนหรือว่าบลจ.ธนชาติประเมินดัชนีหุ้นไทยจะเคลื่อนไหวที่ระดับ 1,480 ไปจนถึง 1,600 จุดนะคะแล้วก็ได้มีการแนะนำนักลงทุนกระจายการลงทุนด้วยค่ะ นายบุญชัยเกียรติธนาวิทย์กรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารการลงทุนบลจ.ธนชาติมองว่าตั้งแต่ช่วงนี้ไปจนถึงเดือนกันยายนดัชนีหุ้นจะแกว่งตัวในเชิงบวกที่ระดับ 1,480 ไปจนถึง 1,600 จุดแต่ว่าในช่วงปลายปีตลาดน่าจะผันผวนเนื่องจากนักลงทุนคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐมีแนวโน้มปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในช่วงเดือนธันวาคม สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะยังคงแนะนำให้กระจายการลงทุนโดยเลือกลงทุนหุ้นเป็นรายตัวโดยเฉพาะกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคกลุ่มอาหารกลุ่มค้าขายชายแดนและกลุ่มธุรกิจขนส่งหรือว่าเน้นลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้รายได้สม่ำเสมออย่างเช่นกองทุนอสังหาริมทรัพย์และกองทุนโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการดำเนินงานของบลจ.ธนชาติปีนี้ประเมินว่ามูลค่าทรัพย์สินสุทธิภายใต้การบริหารหรือว่า AUM จะอยู่ที่ประมาณ 200,000 ล้านบาทขยายตัวร้อยละ 20 จากสิ้นปีก่อนโดยมีแรงหนุนจากการเติบโตของกองทุนรวมซึ่งตั้งแต่ต้นปีบลจ.ธนชาติได้ออกกองทุนใหม่แล้ว 37 กองทุนส่วนมากก็จะเป็นกองทุนที่มีนโยบายลงทุนในสินทรัพย์ที่ผันผวนต่ำกว่าหุ้นทั่วไป เพื่อตอบโจทย์กลุ่มนักลงทุนที่เคยฝากเงินหรือว่าลงทุนในกองทุนตราสารหนี้ที่ถูกกระทบจากภาวะอัตราดอกเบี้ยต่ำซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีค่ะจึงเตรียมเปิดกองทุนรวมหุ้นระยะยาวหรือว่า LTF ที่มีนโยบายลงทุนในหุ้นผันผวนต่ำเช่นกันคาดว่าจะเปิดขายในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ ส่วนบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นวันทำการสุดท้ายปลายสัปดาห์นะคะตลาดหุ้นไทยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้กว่า 10 จุดรับแรงซื้อหุ้นขนาดใหญ่ในกลุ่มพลังงานสื่อสารแล้วก็ธนาคารขณะที่ตลาดหุ้นสหรัฐอ่อนแรงลงค่ะท่ามกลางการซื้อขายที่ซบเซาเนื่องจากว่านักลงทุนชะลอการซื้อขายก่อนที่นางเจเน็ตเยเลนประธานเฟดจะกล่าวสุนทรพจน์ในการประชุมประจำปีในวันนี้ค่ะก็เลยกดดันดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวลดลงไป 33.07 จุดไปปิดที่ระดับ 18,448.41 จุด NASDAQ ปิดที่ 5,212.20 จุด ลดลงไป 5.49 จุด ขณะที่ S&P 500 ลดลงไป 2.97 จุด ฝั่งตลาดหุ้นเอเชีย ดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดภาคเช้าร่วงลงไป 107.95 จุด หลังดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า CPI อ่อนแอเกินคาดในเดือนกรกฎาคม รวมทั้งนักลงทุนรอดูทิศทางดอกเบี้ยสหรัฐ กดดันดัชนีลงมาแตะที่ 16,448 จุดพอดิบพอดีค่ะ ฮั่งเซ็งตลาดหุ้นฮ่องกงเพิ่มขึ้น 124.22 จุด เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนขยับขึ้นมา 17.41 จุดส่วนตลาดหุ้นไทยบวกขึ้นสดใสจากแรงซื้อหุ้นขนาดใหญ่ ปิดตลาดภาคเช้าดัชนีอยู่ที่ 1,554.67 จุด บวกขึ้นมาได้ 10.57 จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขายกว่า 21,567 ล้านบาท ด้านราคาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสที่ตลาดไนเม็กซ์ของสหรัฐดีดตัวขึ้นมา 56 เซนต์ค่ะ จากแรงซื้อเก็งกำไร ราคาขึ้นมาปิดที่ 47 เหรียญ 33 เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนน้ำมันดิบเบรนท์ที่ตลาดลอนดอนเพิ่มขึ้น 62 เซนต์ปิดที่ 49 เหรียญ 67 เซนต์ต่อบาร์เรล ปิดท้ายกันที่ราคาทองคำในประเทศค่ะ เช้านี้ยังคงทรงตัวทองคำแท่ง รับซื้อคืนอยู่ที่บาทละ 21,600 บาท ขายออกบาทละ 21,700 บาท ส่วนทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่บาทละ 22,200 บาทถ้วนค่ะ ทั้งหมดเป็นประเด็นทางด้านเศรษฐกิจที่นำมาฝากกันนะคะ ช่วงต่อไปติดตามพยากรณ์อากาศกับคุณจันทิมาศิลชาติ ส่วนดิฉันลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ